หลังจากที่เราตัดผมชายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นทรงรองทรงสูงนะคะเพื่อน เราก็จะมาเก็บความเรียบร้อยนะคะ กันจร กันหน้าโกนหนวดให้ลูกค้านะคะทุกครั้ง เพราะเรารู้ว่าผมชายเนี่ย ถ้าเราตัดอย่างเดียวนะ แล้วเราไม่ได้เก็บความเรียบร้อยรอบๆศีรษะ แล้วก็กันหน้าโกนหนวดให้เขาเนี่ย มันก็จะยังดูรกๆเหมือนไม่ได้ตัดผมนะคะเพื่อนๆว่าไหมคะ ค่ะ เราก็จะใช้ใบมีดโกนทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะคะเพื่อน ค่ะ แล้วก็ขูดขนอ่อนรอบๆนะคะ แล้วก็สร้างกรอบให้คมนะคะ จะดูคมเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่างเบามือที่สุดนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเกิดความผ่อนคลายสบาย ไม่เกร็งไม่เก๊กนะคะ เวลาเรากันหน้าโกนหนวดนะคะ ต้องแผ่วมือมากๆเลยนะคะ ค่ะ เขาก็จะรู้สึกสบายผ่อนคลายนะคะ ในช่วงกันหน้าโกนหนวดเนี่ยแหละค่ะ เก็บความเรียบร้อยแล้ว หล่อแล้วนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนกันเสมอมานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตาม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับเราเพื่อสร้างกำลังใจสนับสนุนซึ่งกันและกันมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ